คุณผู้ชมครับช่วงนี้ก็มีวิวาทะทางการเมืองคู่หนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือการตอบโต้ระหว่างนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยและก็ทนายวันชัยสอนศิริอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับ โดยคุณสนธินะก็บอกว่าทนายวันชัยนี้เปลี่ยนไปนะครับจากที่เคยได้ดิบได้ดีมาจากการที่ต่อต้านระบอบทักษิณรวมทั้งได้เป็นสมาชิกวุฒิสภาในสมัยของคสช.นะครับแต่ขณะนี้ก็เปลี่ยนสีไปนะฮะโดยการไปเชียร์นายทักษิณชินวัตรและก็นายกอิงแพทองธารชินวัตรจนออกนอกหน้านอกตานะครับขณะที่ทนายวันชัยเองก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เปลี่ยนไปนะฮะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้พบว่าประเทศชาติเกิดความเสียหายจากการที่มีความแตกแยกกันนะครับดังนั้นจึงอยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยหันหน้ากลับมาสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาตินะฮะและทนายวันชัยก็บอกนะครับว่านายสนธิเองซะอีกนะครับที่ตอนนี้ได้หมกมุ่นยังหมกมุ่นอยู่กับความแค้นครั้งก่อนความแค้นครั้งหลังนะครับแล้วก็พยายามที่จะรื้อฟื้นความแค้นนั้นขึ้นมานะสร้างความเสียหายและก็เสียโอกาสให้กับประเทศชาตินะครับดังนั้นจึงอยากให้นายสนธิลืมเรื่องต่างๆแล้วก็กลับมาสร้างความปรองดองให้กับคนในชาติเพื่อที่ประเทศชาติจะสามารถเดินก้าวต่อไปในอนาคตได้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นวิวาทะหรือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่จริงๆนะครับระหว่างนายสนธิลิ้มทองกุลนะฮะแล้วก็ทนายวันชัยสอนศิริอดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าคู่นี้จะจบกันยังไงครับ